ในโรงไฟฟ้าเนี่ยเรานำ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์และประเมินผล
เรานำระบบ เอ ไอ เข้ามาทำนายความเสียหายอุปกรณ์
นวัตกรรม เอ ไอ เนี่ยเพื่อมาลดต้นทุนผลิตไฟให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด
กฟผ.ให้ความสำคัญเรื่องความยั่งยืน เรามีแนวคิดของผู้ว่าการกฟผ.คือ อี แก for All เราจึงมุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของคนไทยและประเทศชาติเป็นสำคัญครับ การเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานนะครับ ไปสู่พลังงานสะอาด และความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้กฟผ.เนี่ยต้องปรับรูปแบบการทำงานของเราให้มีความทันสมัย โดยนำเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาปรับปรุงกระบวนการทำงานของเรา เพื่อให้เกิดความคล่องตัวรวดเร็ว และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ในการปรับเปลี่ยนกระบวนการเนี่ยเราแบ่งเป็น สาม ด้านหลักๆ ด้านการผลิตไฟฟ้านะครับ เราได้นำเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับเข้ามาช่วยในการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงไฟฟ้าเนี่ยเรานำ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์และประเมินผล ทำให้เราสามารถควบคุมและสั่งการแบบอัจฉริยะ ด้านการส่งจ่ายกระแสไฟฟ้า กฟผ.ได้พัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าที่ทันสมัยนะครับ ก็คือ Grid Modernization เป็นระบบเครือข่ายไฟฟ้าที่นำระบบ Digital เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับในการคาดการณ์และวางแผนการจ่ายไฟฟ้าได้อย่างมั่นคง ด้านนวัตกรรมและธุรกิจใหม่ ความต้องการผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น เราจึงมี อี แก Energy Solution Provider ครับ ธุรกิจแรกๆของเราก็คือ อี แก อี วี Business โดยที่ตอนนี้เราเน้นในการเพิ่มสถานีให้บริการชาร์จไฟฟ้านะครับ ร่วมกับพันธมิตรขยายสู่ทุกภูมิภาค วัตถุประสงค์ของเราก็คือเราต้องการขยายการให้บริการไปสู่ประชาชน เป็นการยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยครับ
ในส่วนของกฟผ.นะครับ โดยภารกิจหลักของเราคือจัดหาพลังงานไฟฟ้าเพื่อความมั่นคงในประเทศ เรานำตัวของโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมเข้ามาใช้งานซึ่งมีประสิทธิภาพสูง ในปัจจุบันเราก็ควานหาเทคโนโลยีใหม่ที่จะเหมาะสมสำหรับการผลิต ตัวอย่างเช่นการไปทำตัว fuel cell หรือหรือใช้ไฮโดรเจนในการผลิตไฟฟ้านะครับ อันนี้คือทิศทางของกฟผ.นะครับในปัจจุบันและอนาคตครับ ตัวของการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้งานในกฟผ.นะครับ เราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เรานำระบบ เอ ไอ เข้ามาทำนายความเสียหายอุปกรณ์ เรามีความร่วมมือระหว่าง ไอ บี เอ็ม และ Triple Dot ในการ implement ตัวของระบบงาน Maximo หรือการบำรุงรักษาแบบสมัยใหม่เข้ามาใช้งานในโรงไฟฟ้าและเขื่อนของกฟผ.ครับ พลังงานอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปสู่ระบบเนี่ยก็ลดน้อยลงเนื่องจากประสิทธิภาพของการผลิตเราดีขึ้น ในส่วนของกฟผ.เราเราตระหนักเรื่องนี้ดี นอกจากเราจะนำระบบการเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้งานแล้วเนี่ยคือการนำตัว Solar Floating มาที่เขื่อนสิรินธร และขยายไปที่เขื่อนต่างๆของกฟผ.ในอนาคตอันใกล้นี้ เพื่อจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่บรรยากาศ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่กฟผ.คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญครับ
ในมุมของ เอ ไอ ที่กฟผ.นำมาใช้นะครับก็นอกจากที่เราจะใช้กับระบบ ผลิตไฟฟ้าแล้วนะครับเราก็มองเรื่องของเชื้อเพลิงเรื่องของระบบส่งนะครับที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำเทคโนโลยีตรงนี้มาใช้เรื่อง อี วี Business ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับก็จะสามารถจะต่อยอดหรือนำ เอ ไอ ตรงนี้มาใช้ได้นะครับรวมถึงงานพวก Back Office งานทางด้านพัสดุจัดหาหรือว่างานทางด้านบัญชีนะครับล้วนแล้วแต่สามารถจะนำ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ได้ครับสุดท้ายคือเรามองเรื่องความยั่งยืนนะครับในเรื่องของการนำนวัตกรรม เอ ไอ เนี่ยเพื่อมาลดต้นทุนนะครับเพื่อให้กฟผ.เนี่ยมีการผลิตไฟให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็ลดค่าไฟให้กับประชาชนพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานของประเทศนะครับที่จะผลักดันทางด้าน infrastructure ต่างๆด้วยนะครับเรามองในเรื่องความยั่งยืนแล้วก็เป็นต้นทุนให้กับเศรษฐกิจก็มีความมั่นคงให้กับประชาชนตามสโลแกนของกฟผ.คือผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยครับ